น่าเห็นปะดูดิ เป็นอะไรกันครับเนี่ยทำไมถึงมันขึ้นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้นะครับ ดูสิครับทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกคนดูไข่ดิทำไมถึงมัน นี่ เอาแรงๆก็ได้ครับดูดิ ดูดิ
Hariz with you.
สวัสดีครับทุกคนก็คือฮาริสหน่อยแล้วนะครับ วันนี้ฮาริสwith youนะครับ จะมาทำวิทยาศาสตร์ไข่จมไข่ลอยนะครับ ไข่จมไข่ลอยมันคืออะไร แต่ว่าตอนนี้ผมขออธิบายของที่จะต้องทำในวันนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือง่ายๆครับ น้ำแล้วก็แก้ว2ใบแล้วก็มีเกลือนะครับ เกลือเค็มๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้แล้วก็นี้ก็จะเป็นไข่2ใบนะครับ น้องน้องก็ ระวัง ระวังพอตอนใส่ในแก้วด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะแตกนะครับต่อไปทีนี้นะครับ ก็ต้องมีตะเกียบไว้คนนะครับ อันแรกนะครับ ผมก็จะทำแก้วนี้ก็เลยไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราก็ต้องเทน้ำลงไปในอีกแก้วหนึ่งครับ เพราะว่าที่ผมทำแล้วก็ต้องอีกแก้วหนึ่งเดี๋ยวผมเทให้ทุกคนดูเลยนะ แบบว่าเป็นแบบไม่ได้หลอกๆเลยนะทุกคน แค่นี้พอละ แล้วก็ต่อไปทุกคนก็ใส่เกลือแค่แก้วเดียว ตอนนี้ผมหาแก้วที่ผมจะใส่เกลือก่อนนะครับ ใส่เกลือแค่นี้ครับ2ช้อน สอง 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 สองช้อนนะครับ ต่อไปนี่ อันนี้ผมเอาตรงนี้ครับ แล้วก็ ผมก็จะใช้อันนี้คนนะครับ ตะเกียบคนนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วทุกคนก็ไปดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องคนแก้วที่เราใส่เกลือนะครับ คนไปเลยครับ จนถึงเป็นสีขาวจนถึงให้มันดีๆก่อนนะครับ จนให้มันละลายนะครับ เกลือของเรานะครับ ต่อไปทีนี้เรามีไข่2ฟองใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ไปพบอีกขั้นตอนหนึ่งกันเลยครับ ขั้นตอนที่3นะคะ ผมก็จะ เอาไข่ใส่ลงไปในแก้ว2ใบนี้นะครับ แก้วทุกคนลองสังเกตดูนะครับ ว่าแก้วไหนที่ไม่มีเกลือ ผมทุกคนลองสังเกตดูสิครับ แก้วนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยขาวมาก นี่ทุกคนเห็นไหมมันมีสีขาวๆตอนนี้ผมจะใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับ ผมเอาอันนี้ก่อนนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งสอง เห็นไหมครับ อันนี้มันตกนะครับ แล้วก็ต่อไป ผมเอาอีกอันนึงครับ ว่ามันจะตกหรือว่าลอยนะครับ เฮ้ย นี่ทุกคนดูสิ ไข่มันลอยครับ อันนี้ มันตก แต่ว่าอันนี้ทำไมไข่ลอย ดูสิ ผมกดแต่ว่ามันก็ยังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมลองกดอีกครั้ง น่าเห็นปะ ดูดิ เป็นอะไรกันครับเนี่ยทำไมถึงมันขึ้นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้นะครับ ดูสิครับทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกคนดูไข่ดิทำไมถึงมัน นี่ เอาแรงๆก็ได้ครับ ดูดิ ดูดิ ถ้าเกิดเรากดไปแล้วมันยังขึ้นมาเลยอะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า เหตุการณ์อะไรทำไมถึงแก้วนี้ไข่ถึงลอยน้ำนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบนะครับ เอ๊ะผมคิดดูนะครับอ๋อคิดออกแล้วเพราะว่าน้ำที่ใส่เกลือเนี่ยมีความหนาแน่นไข่จึงลอยนะครับ ดูสิ ตอนนี้มันยังลอยอยู่เลย ไม่รู้ทำไมมันยังไม่จมนะครับ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปเยอะไง <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่เกลือลงไปหมดแก้ว โอ้โหลอยลอยอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เชื่อทุกคนก็อย่าลืมไปค้นหาใน Google ได้นะครับ วันนี้ผมก็ ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ มากดไลค์กันเป็น1ล้าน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 ไลค์ก็ดีใจแล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมขอดูแก้วจมแก้วลอยก่อน Ich liebe euch alle. บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ